ภาพนาทีนักร้องหนุ่มดังเบิ้ล ปทุมราชกลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังเลิกแฟนสาวทั้งยังรัก ร้องไห้กลางเวที ภาพนาทีนักร้องหนุ่มดังเบิ้ล ปทุมราชกลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังเลิกแฟนสาวทั้งยังรัก โสดมาพักใหญ่แล้วสำหรับเบิ้ล ปทุมราชนักร้องหนุ่มเสียงดี โดยเจ้าตัวเคยโพสต์เผยเลิกราแฟนสาวลูกครึ่งสวิสเหลือสถานะพี่น้องจบกันด้วยดี ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมาก ต่างส่งกำลังใจให้ล้นหลาม ล่าสุด ช่อง ติ๊กต็อก อัพ เก้าเก้าเก้า เผยช่วงนาทีหนุ่มเบิ้ลขึ้นเวทีร้องเพลง อินจนร่ำไห้กลางคอนเสิร์ต ร้องเพลงต่อไม่ไหวต้องหันหลังให้คนดูแล้วร่ำไห้ โดยชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจจำนวนมากอาทิ คบกันมาตั้งนาน มันก็จะยังคิดถึงอยู่ อ้ายรักน้องจริง อ้ายมีเหตุผล รักที่จำใจต้องจากกัน ทั้งที่ยังรักอยู่ รักนะครับ ร้องออกมาค่ะ เข้าใจความรู้สึกเลย น่าสงสารจัง รออีกหน่อยนะเบิ้ล ผู้หญิงดีมีเยอะมาก เราเป็นผู้ชายอย่าไปกลัว ทำดีต่อไป เป็นต้น